ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม Pokemon X นะครับ แบบ step by step เลยนะครับ แบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ แบบง่ายๆเลย อันดับแรกนะครับ ให้ท่านทุกท่านนะครับโหลด อ่า Emulator มันก่อนนะครับ ให้เข้าอ่า Play Store ครับผม พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ A Z A H A R Emulator นะครับ กดเข้าไป เป็นแอปตัวนี้นะครับ ที่คล้ายๆรูปใบไม้นี้นะครับ ให้ท่านติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็มาติดตั้งแอปแตกไฟล์นะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ อันที่สองตัวเขียวๆนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จทั้งสองแอปเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไปดาวน์โหลดทำการดาวน์โหลดไฟล์ ROM ของเกมนะครับ Pokemon X เดี๋ยวผมจะกลับก่อน ให้เข้ามา Google Chrome นะครับผม พิมพ์คำว่า Pokemon X สาม ดี เอส ROM นะครับ หลังจากนั้นให้เข้าเว็บไซต์อันที่สองนะครับ ที่เป็น romsprue dot cc เนี่ยนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็สไลด์มาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ กดดาวน์โหลด now เลยครับ สไลด์ลงมาด้านล่างครับ ให้เป็นให้หาคำว่าไอ้คำว่า ยู เอส เอ นะครับ กดเข้าไปเลยครับผมทำการรอนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเด้งคำมามาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วให้ทุกท่านทำการดาวน์โหลดเลยครับผม แต่นี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกท่านเข้าโปรแกรมอ่า Z Archiver เนี่ยครับ ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ แอปสีเขียวๆ กดอนุญาตไปก่อนครับ กดตกลง ให้มากดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ หาไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ แต่ของผมจะอยู่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับผม ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกท่านกดเข้าไปเลยครับ แล้วกดคำว่าแยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ แต่นี้ผมจะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าผมทำการแยกเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมย้ายออกมาแล้วครับ ผมสร้างไฟล์คำว่า สาม ดี เอส นะครับ ให้ทุกท่านสร้างตามผมก็ได้ครับ เป็นตัวนี้ หรือว่าสร้างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมขอข้ามไปนะครับ อันนี้ไฟล์ด้านบนสีส้มนี่ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะที่แรกมันไม่มีอยู่ละ พอแตกไฟล์เสร็จ ก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ครับ ความจริงมันเป็นสกุลของ สาม ดี เอส นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าถ้าทำการแยกเสร็จใหม่ๆ จะเป็นสกุลแบบนี้ ให้ทุกท่านมาเปลี่ยนชื่อ มาเปลี่ยนสกุลไฟล์เป็น ซี ซี ไอ ครับผม ประมาณนี้ครับ กดตกลงครับผม กดกลับเลย แล้วเข้า Emulator ที่ที่จะเล่นนะครับ Get Start Next ครับ Skip อันนี้ให้ท่านทุกท่านอ่าแอปพลิเคชันนะครับ ที่แรกมันจะมาหน้าประมาณนี้ก่อน สมมุติถ้าทุกท่านสร้างไฟล์เหมือนผมแล้ว อย่างเช่นผมย้ายไฟล์เกมมาตรงที่คำว่า สาม ดี เอส ผมก็ต้องเราต้องก็ต้องมากดตรงนี้ครับ แล้วกดคำว่าใช้โฟลเดอร์นี้ อนุญาต next เลยครับผมอ๋อ ลืมไปครับ select user folder อีกรอบนึงครับ ที่ผมว่าเป็นไฟล์ส้มๆเมื่อกี้อ่า ผมจะเข้ามาคำว่า สาม ดี เอส เหมือนเดิมครับ ใช้โฟลเดอร์นี้ อนุญาตครับผม ตกลงครับ complete กด next ไปเลยครับผม continue ครับ แล้วส่ง again ก็จะได้ไฟล์เกมโปเกมอนหน้าตาประมาณนี้นะครับผม วิธีตั้งค่าให้ลื่น ของผมก็จะตั้งมากดตรงที่คำว่า สาม จุดนี้นะครับ Setting General ก็ประมาณนี้นะครับ กราฟิก ให้เปลี่ยนเป็นที่แรกมันจะเป็นไอ Open Open จี แอล อี เอส นี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Vulkan นะครับ อันนี้ อ่า คุณภาพนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งลื่น แล้วแต่สเปคมือถือของแต่ละทุกท่านเลยนะครับ แต่ผมจะเป็นค่า default ผมจะเรียกประมาณนี้ก่อน กดเข้าไปเลยครับผม อันนี้ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เท่านี้ก็เล่นได้แล้วนะครับผม อันนี้ไฟล์เดิมผม ก็เลื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ หากต้องการให้ผมสอนดาวน์โหลดเกมอะไร ช่วยคอมเมนต์ มาใต้คลิปหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ